ไกด์มนพาเที่ยวครับ วันนี้วันแชมเปี้ยนส์ลีกครับ มาเริ่มต้นกันที่นัดที่สองนะครับ วันนี้ของเฟเนบาเช่กับเฟเยนอร์ดครับ เฟเยนอร์ดรอตเทอร์ดัมเนี่ยเกมที่แล้วถือว่าชนะมา สองหนึ่ง เจอกับเฟเนบาเช่ในบ้านนะครับ ฟอร์มล่าสุดในลีกถือว่าดีครับนัดที่แล้วก็อัดคนอื่นเข้ามา สองศูนย์ นะครับ วันนี้มาเยือนเฟเนบาเช่ครับ ซึ่ง เพิ่งแพ้สำหรับทางด้านของเฟเยนอร์ดไป สองหนึ่ง แล้วก็ไม่มีเกมลีกเตะนะครับ ยังไม่เปิดของเขานะสำหรับทางด้านเฟเนบาเช่นะ วันนี้เจอกันเนี่ยคือผมว่าเขาอั้นมาเต็มๆเลย เรื่องความฟิตเนี่ยต้องบอกว่าในลีกของทางฮอลแลนด์เขาเปิดก่อนแล้ว จริงๆตุรกีเปิดแล้วนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะแบงค์ไว้ให้กับคนที่ไปแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยวันนี้ค่อนข้างจะโอเคในเรื่องของการเก็บตัวเลยแหละ ความฟิตเอยอะไรเอยเหนือกว่าทางด้านของเฟเยนอร์ดค่อนข้างเยอะนะครับ เกมที่แล้วเนี่ยแพ้มา สองหนึ่ง ก็ชนิดแบบสู้กันสูสีนะ จริงๆนับแค่สกอร์ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นแหละนะครับ ไม่มีประตูทีมเยือนละเอ่อสถิติการเจอกันที่บ้านเฟเนบาเช่อุ่นเครื่องเมื่อปี สองพันสิบแปด เสมอกัน สามสาม นะ แล้วก็มี group stage ใน ยูโรปาลีกในปี สองพันสิบหก เฟเนบาเช่ชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับ สองเกมหลังสุดในบ้านเฟเนบาเช่ไม่แพ้เลย ชนะก็เสมอ วันนี้อึดอัดนะ และผมพูดได้เลยว่าวันนี้เฟเยนอร์ดน่าจะอุดเต็มที่นะครับ เกมสูสีครับใกล้เคียงกันนะครับ แต่ผมยังเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าในบ้านตุรกีนะ ผมว่าทำได้ดี ผมว่าวันนี้เฟเนบาเช่เล่นในบ้านน่ากลัวอยู่แล้วครับ สักหนึ่งประตูมีลุ้นประตูที่สองกัน แล้วผมเชื่อว่าคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะนะ ผมเชื่อว่าน่าจะยิงได้ครับสำหรับเฟเนบาเช่นะครับ สักหนึ่งประตูมีลุ้นประตูที่สองครับ วันนี้เชียร์เฟเนบาเช่ครับ